สวัสดีครับ รีวิววิถีชีวิต ชาวสวนพริกนะครับ สุดลูกหูลูกตาเลย นี่ฮะขั้น พริกซอสนะ สังเกตดูให้ดีนะ พื้นที่กว้างใหญ่ไพศาล โอ้สวยงามมากครับ ชีวิตชาวสวนพริกนะครับ ตอนนี้ก็ ใกล้ช่วงฤดูเก็บ เก็บเกี่ยวครับ โอ้โห สวยงามมากครับ พริกสำหรับทำซอสครับนี่ครับ ตัวอย่าง นี่เลย ต้นพริกครับ วันนี้เรามา ดูนะครับ สวนพริกที่ เชียงรายแม่สายครับ สุดลูกหูลูกตาเลย เยี่ยมมากครับ